Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ้าวต่อไปข้อสิบสอง ข้อสิบสองจากรูป คอร์ด เอ บี ขนานกับคอร์ด ซี ดี นี่นักเรียนเขาบอกคอร์ดสองคอร์ดนี้ขนานกัน คอร์ดคอร์ด เอ บี ยาวแปดยาวแปด คอร์ด เอ บี เนี่ยนะยาวแปดนะ แล้วเส้นสั้น ซี ดี ยาวหก แล้วก็ โอ เอฟ ตั้งฉากกับ ซี ดี พอ โอ เอฟ ตั้งฉากกับ ซี ดี มันก็ไปตั้งฉากกับ เอ บี ด้วยจริงไหมเพราะมันขนานกันนะ ขนานกันเนี่ยมุมภายนอกต้องเท่ากับมุมภายในอะ ที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เพราะฉะนั้นมุมฉากกันหมดเลย เมื่อมุมฉากกันหมดเลยก็รู้เลยด้านนี้ยาวสี่ ด้านนี้ก็ยาวสามใช่ไหมครึ่งหนึ่งไงมันจะแบ่งครึ่ง สี่กับสามเลย แล้วโจทย์บอกว่า อี เอฟ นี่ยาวหนึ่งเนี่ยในน้อยเนี่ยยาวหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่ง ยาวหนึ่ง ถามว่า รัศมีของวงกลมยาวเท่าไหร่เออรัศมีวงกลมอะ รัศมีวงกลมยาวเท่าไหร่นักเรียน นักเรียนก็ลุยเลยเนี่ยรัศมีวงกลมก็ลากเลยนี่ไง นี่ รัศมีวงกลมก็ โอ บี อะสิหรือ โอ เอ ก็ได้นะ อ้าว โอ บี โอ บี กำลังสองก็ตอบอะไรครับ โอ บี ด้านตรงข้ามมุมฉากอะ ก็เท่ากับ โอ อี กำลังสอง บวกกับสี่กำลังสองก็ได้สิบหกนี่ โอ้ไม่รู้ทั้งสองตัวแน่ เนาะ ต้องรู้ โอ อี ให้ได้ถ้ารู้ โอ อี ได้ถึงจะตอบได้เนาะสมีอะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาดูคอร์ดด้านล่างบ้างเนี่ยนักเรียนคอร์ดด้านล่างเนี่ย คอร์ดด้านล่างนี่ก็รัศมีใช่ไหมเนี่ย โอ ดี อ่ะ ใช่ป่ะ ถูกไหม โอ ดี คือรัศมีอีกแล้วอ่ะ ก็ โอ บี กำลังสองเท่ากับ โอ้ด้านนี้ด้านนี้ก็ โอ อี บวกกับเลขหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกสามกำลังสองได้เลขเก้าเอาเริ่มมั่วแล้วมั่วแล้ว ใช่ไหม เอ๊ะมันยังไงวะเนี่ย โอ ดี ใช่ไหมต้องใช้ โอ ดี ใช่ไหม แต่ โอ ดี กับ โอ บี มันเป็นยังไงกัน เออเท่ากันครูเขียน โอ บี จะเสียเลย ที่จริงเขียน โอ ดี ได้ไหม ได้มันเท่ากันนะ เนี่ยแล้วแล้วด้านนี้ตรงนี้รู้ว่าหนึ่งอะแต่ตรงนี้ไม่รู้ โอ อี อะ ก็ โอ อี บวกอีกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกกับด้านด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งก็สามกำลังสองได้เก้า เอ้ามันเท่ากันนะ มันเท่ากันนักเรียนก็จับเท่ากันเลยเนี่ยเท่ากันเลยก็ได้ โอ อี กำลังสองบวกสิบหก เท่ากับตรงนี้กระจายได้เนี่ย ใช้สูตรไงกำลังสองสมบูรณ์น่ะ ก็ได้หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองก็ได้เลขหนึ่งแล้วก็บวกเลขเก้านี่ อ้าวนี่ไปแล้วหมดไป ตรงนี้ได้สิบได้สิบมาข้างนี้ก็เลยเหลือหกได้หกลูก สอง โอ อี ตอบหก เพราะฉะนั้น โอ อี เฉยๆที่ต้องการรู้แล้วตอบสาม พอ โอ อี ตอบสามรัศมีก็มาเลยทีใช่ไหม เนี่ย โอ อี ตอบสามอะ ตอบสาม เออตอบไปเลยเนาะดูจากรูปก็ได้ไม่ต้องมาแทนเนี่ย เนี่ย โอ อี ตอบสามบวกอีกหนึ่งก็สี่อะทีเนี่ยเส้นนี้สี่ สี่แล้วก็สาม สี่แล้วก็สามเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากก็อะไรอะ ห้าจบแล้ว รัศมียาวห้า เห็นไหมล่ะ เนาะง่ายเนาะ ต้องลงมือกระทำจริงจังนะ ไม่มีรูปมาเลยคงจะง่ายเนาะ ข้อสิบสามจุดศูนย์กลางของวงกลมสองวง ห่างกันสี่เซนติเมตร คอร์ดร่วมยาว สองจุดสี่ คำว่าคอร์ดร่วมแปลว่าเป็นทั้งสองวงไง เป็นคอร์ดทั้งสองวง ยาว สองจุดสี่ เซนติเมตร รัศมีของวงกลมวงใหญ่ยาว สามจุดเจ็ด เซนติเมตร รัศมีของวงกลมวงเล็กยาวเท่าใด มันก็ต้องตอบน้อยกว่า สามจุดเจ็ด แน่ๆ เออก็น้อยกว่าทุกข้อ วาดรูปนักเรียนวาดรูป ต้องวาดรูปข้อนี้วาดรูปอ้าววาดเลยนี่มาแล้วเห็นไหม วงกลมวงใหญ่กับวงกลมวงเล็กนี่ คอร์ดร่วมคอร์ดร่วมลูก คอร์ดร่วมก็ลากเส้นเลยเนี่ย ชึบนี่ นี่คอร์ดร่วมยาว สองจุดสี่ ต่อไป จุดศูนย์กลางอยู่นี่ จุดศูนย์กลางอยู่นี่ จุดศูนย์กลางเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะ สี่เซนติเมตรเออ ห่างกันสี่เซนติเมตรนะจุดศูนย์กลางเนี่ย ยังไม่เขียนเนาะ ห่างกัน ห่างกันเนี่ย นักเรียนจากจุดศูนย์กลางเนี่ยเราลากมาตั้งฉากกับคอร์ดย่อมทำไม แบ่งครึ่งไอ้ข้างนี้ก็ลากมาตั้งฉากก็แบ่งครึ่งเหมือนกันจริงไหม เออแล้วมันก็ต่อกันได้พอดีใช่ไหมเนี่ยเป็นเส้นนี้นี่แหละ ดูตามนะครับดูตามนะเร็ว มันจะแบ่งครึ่งได้พอดีเลยญาติพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะ มันจะต่อกันได้พอดีเพราะเป็นมุมฉากก็ร้อยแปดสิบไงก็หมุดเป็นเส้นตรง มุมตรงอ่ะ อ้าวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบ หนึ่งจุดสอง เนาะ นะคอร์ดร่วมมันยาว สองจุดสี่ อ่ะก็เหลือ หนึ่งจุดสอง อ้าวคราวนี้เขาบอก รัศมีวงใหญ่ตอบสามจุดเท่าไหร่ เออ สามจุดเจ็ด อันเนี้ย สามจุดเจ็ด เอ้านักเรียนก็หาด้านนี้ได้สิ เนี่ยนักเรียนก็หาด้านนี้ได้จริงไหม เนี่ยด้านนี้เนี่ยแค่เนี้ย เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วอะ รู้ตรงนี้ หนึ่งจุดสอง รู้ตรงนี้ สามจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรู้ พีทาโกรัส ใช่ไหม พอได้ด้านนี้เสร็จก็ไปลบออกจากสี่ก็ได้ด้านนี้ ด้านนี้ได้ด้านนี้ หนึ่งจุดสอง รัศมีวงเล็กก็มาเลยจริงไหม จบแล้ว ได้แล้วได้แล้ว อ้าวคำนวณตัวเลขครับ สมมุติเลยตรงนี้ยาว x ก็ x กำลังสองเท่ากับ สามจุดเจ็ด กำลังสอง แล้วก็อะไรแล้วแล้วอะไร แล้วก็ หนึ่งจุดสอง กำลังสองใช่ไหมเป็นลบเนาะ หาด้านประกอบมุมฉากอะ เอ้านักเรียนก็ร้อนวิชาอีกแล้วนี่ ร้อนวิชาไง ผลต่างกำลังสอง เนาะ ยกกำลังสองมันยากอะตัวเนี้ย ผลต่างกำลังสองดีกว่า สามจุดเจ็ด บวก หนึ่งจุดสอง คูณกับ สามจุดเจ็ด ลบ หนึ่งจุดสอง ไงหน้าบวกหลังหน้าลบหลังนี่ ได้เลยตอบเท่าไหร่ลูก ก็ได้ สี่จุดเก้า เนาะ สี่จุดเก้า คูณกับข้างนี้เหลืออะไรอ่ะ ห้า เหลือ สองจุดห้า เนาะ เอ้า หลังจุดก็มีกี่ตัว คูณกันแล้วอะ สองตัว เอ๊ะ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า มันก็คืออะไรนะ เออ ก็เจ็ดคูณเจ็ดอะเนาะ คิดคิดจำนวนเต็มเหมือนกันแหละ เจ็ดคูณเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ห้าคูณห้าเนาะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ห้าเจ็ดก็เท่าไหร่ สามห้า ก็ได้ สามจุดห้า เนาะ ได้ สามจุดห้า เลย อ้าว สรุปแล้ว สรุปแล้วก้อนเนี้ยคูณกันเนี่ยมันได้ สามจุดห้า คูณกับ สามจุดห้า นี่ เราเข้าแถวใหม่อ่ะ เนาะ ก็คือ ก็คือนำเจ็ดมาคูณกับห้า ตัวหนึ่งได้ สามจุดห้า เจ็ดมาคูณกับห้าอีกตัวหนึ่งก็ได้ สามจุดห้า เหมือนเดิมนะเนี่ย เหมือนเดิมนะ อ้าว ได้ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เพราะฉะนั้น x เฉยๆตอบอะไรครับ ก็ สามจุดห้า ได้ค่า x แล้วตอบ สามจุดห้า ค่า x ตอบ สามจุดห้า ก็ไปลบออกจาก สี่ ก็เลยได้ตรงนี้ตอบ ศูนย์จุดห้า ลูก นี่ เพราะว่าจุดศูนย์กลางมันห่างกันอยู่ สี่ หน่วย จุดศูนย์กลางห่างกันอยู่ สี่ หน่วยลูก อ้าว ได้แล้ว รัศมีวงกลมวงเล็ก ชื่อ R เลย อ้าว หาเลยครับ R ตอบเท่าไหร่แล้ว R กำลังสองก็ตอบ ศูนย์จุดห้า กำลังสอง บวกกับ หนึ่งจุดสอง กำลังสอง อย่างนี้ก็ต้องคิดตรงแล้วใช่ไหม มันไม่ใช่ผลต่างแล้วนะ คิดไม่ได้นะ ก็ตอบ ศูนย์จุดห้า กำลังสองก็ ห้า ห้า ยี่ห้า ก็ ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองก็ สิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่ ก็ หนึ่งจุดสี่สี่ บวกเลยครับ บวกเลยครับ ก็ได้เก้า ได้หก ได้จุด ได้หนึ่ง เออ ก็ตอบ R เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร นี่ เอามีพอดีเลย ตอบขอไข่ เป็นไงพอเข้าใจนะ อ้าวต่อข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่ต้องใช้ความเข้าใจละ ข้อสิบสี่นะโจทย์บอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เอ บี ของวงกลม O เขาพูดอย่างนี้แปลว่า O เป็นจุดศูนย์กลางนักเรียนเนี่ยตรงเนี้ย O เป็นจุดศูนย์กลางไงนะ ต่อไป แบ่งครึ่งคอร์ด ซี ดี ที่ E อ้าวเขาบอกแบ่งครึ่งคอร์ดก็แปลว่าตั้งฉากใช่ไหม ถ้าแบ่งครึ่งปุ๊บมันจะตั้งฉาก ที่ E นะ P เป็นจุดบนครึ่งวงกลม ในส่วนตรงข้ามกับที่ D อยู่นี่ก็แสดงว่าจุด P ต้องอยู่ละแวกนี้เนี่ยครึ่งวงกลมนี้ จุด P เนี่ยอยู่บนเส้นรอบวงเอ่อเส้นรอบวงของครึ่งวงกลมนี้ นะ ส่วนบนเนี่ยอยู่คนละข้างกับ D ต่อไป X เป็นจุดใดๆบนเส้นผ่านศูนย์กลาง เอ บี X อยู่บนนี้เนี่ย X อยู่บนนี้ วิ่งไปวิ่งมาอยู่บนนี้ ถ้า ถ้า เอ บี ยาวแปด เอ บี ยาวแปดนะ เอ บี ยาวแปดเพราะฉะนั้นรัศมีก็ยาวสี่เนาะครึ่งหนึ่ง พี ดี พี ดี ยาวเจ็ด อ้าว พี ดี ยาวเจ็ด นี่นักเรียน เส้นผ่าศูนย์กลางมันยาวแปดอะแล้ว พี ดี ยาวเจ็ด พี ดี ยาวเจ็ดก็ต้องสั้นกว่า สั้นกว่า สั้นกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมก็ต้องเป็นคอร์ดนี่ต้องเป็นคอร์ด นี่นักเรียนก็ลากเลย ต้องไม่ผ่านจุดศูนย์กลางแน่ๆต้องห่างจากจุดศูนย์กลางอีกหน่อยนึง นี่ยาวเจ็ด พี ดี ยาวเจ็ด P ต้องอยู่แถวนี้นะไปลากตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะมันจะต้องอยู่บนส่วนของวงกลมนี้จุด P อ่ะ ส่วนส่วนครึ่งวงกลมข้างบนนี้ โจทย์ถามว่า โจทย์ถามว่า พี เอ็กซ์ บวก เอ็กซ์ ซี ที่สั้นที่สุดนี่ ผลบวกของ พี เอ็กซ์ บวก เอ็กซ์ ซี ที่สั้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จะเป็นเท่าใด X น่าจะอยู่ตรงไหนอะเขาบอก X ต้องอยู่บนบนเส้น เอ บี อะ อ้าวดูนะครับครูก็ลองเลยทดลองเลย ทดลองให้ x อยู่ตรงนี้ นี่นักเรียน ที่ต่างว่า x อยู่ตรงนี้นะสมมุตินะสมมุตินะ x อยู่ตรงนี้มั้ง ก็ พี เอ็กซ์ เนี่ย พี เอ็กซ์ บวกอะไรครับ บวก x เอ็กซ์ ซี ใช่ไหมเนี่ย เอ็กซ์ ซี บวก เอ็กซ์ ซี ต้อง ต้องสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ เกิดครูบอกว่าเนี่ยไม่อยากบวก เอ็กซ์ ซี อ่ะขอเปลี่ยนเป็นบวก เอ็กซ์ ดี ได้ไหม ได้ไหมนักเรียนช่วยดูที่ได้ไหม ทำไมได้อ่ะ อ๋อเพราะว่า ทุกจุดบนนี้เนี่ยมันจะจะห่างจาก จุดสองจุดนี้เท่ากันเสมอจริงไหม เพราะตรงนี้มันแบ่งครึ่งและตั้งฉากอะ จำได้ไหมที่ใช้ทฤษฎีว่าจุดนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางไงก็เป็นรัศมีนั่นเองอะ เป็นรัศมีของวงกลมไปได้เรื่อยๆ พอนักเรียนเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขามีทฤษฎีสามเหลี่ยมอยู่ว่า ด้านสองด้านรวมกันย่อมยาวกว่าด้านที่สามสามเหลี่ยมอะ ด้านสองด้านรวมกันย่อมยาวกว่าด้านที่สาม ก็เลยส่งผลให้ x ต้องอยู่ที่นี่จึงจะสั้นที่สุดในโลกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พอพอ x มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ พี เอ็กซ์ บวก เอ็กซ์ ซี ก็คือบวก เอ็กซ์ ดี นั่นแหละ เห็นไหมสองเส้นนี้บวกกันยาวกว่าเส้นแดง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไปอยู่ที่อื่นมันจะบวกกันยาวกว่าเส้นแดงเสมอถ้ามันมาอยู่บนเส้นแดง มันก็เท่ากันเลยจริงไหม เท่ากันเลย และไม่มีตรงไหนสั้นกว่านี้อีกแล้วอะใช่ไหมเนี่ย x อ่า พี เอ็กซ์ เนี่ย พี เอ็กซ์ นะบวก เอ็กซ์ ซี มันก็คือบวก เอ็กซ์ ดี นั่นแหละมันเท่ากันนะใช่ไหมล่ะ นี่ เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว พี เอ็กซ์ บวก เอ็กซ์ ซี ก็ตอบเจ็ดนั่นเองสั้นที่สุดนะ นอกนั้นจะยาวกว่าหมดเลย นะอันนี้ใช้ ใช้การวิเคราะห์โดยใช้ทฤษฎีบทมาอ้างอิงนะ ไปดูทวนให้เข้าใจนะข้อนี้นะ
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ต่อไปทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมมาอีกแล้ว มากันเยอะมากยังไม่หมดนะยังอีกเยอะนะ ทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมข้อที่เก้ากับข้อที่สิบกลับกันนักเรียน อ้าวกลับกันยังไงดูนะครับ คอร์ดสองเส้นที่ยาวเท่ากันของวงกลมวงหนึ่ง เนี่ยคอร์ดมันเท่ากันนักเรียนเนี่ยตอนนี้คอร์ดเท่ากัน กำหนดมาอย่างนี้นะครับ คอร์ดเท่ากันจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันนี่ เขาบอกถ้าคอร์ดเท่ากันเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน คำว่าอยู่ห่างก็แปลว่าระยะตั้งฉากลูกเนี่ยระยะตั้งฉาก แสดงว่าเส้นสองเส้นนี้จะเท่ากัน เส้นสองเส้นนี้จะเท่ากันเนี่ยยาวเท่ากันจริงไหมเนี่ย จริงไหมนักเรียน อ้าวจริงไม่จริงดูนะดูนะวิธีพิสูจน์ง่ายๆเลย นักเรียนก็ลากนี่เนี่ย นี่ลากนี่ ลากไปตั้งฉากย่อมแบ่งครึ่งใช่ไหมเนี่ยแบ่งครึ่งเท่ากันหมดเลยเนี่ยเพราะมันเท่ากันนะ เส้นคอร์ดมันเท่ากันนะแบ่งครึ่งมันก็ต้องเท่ากันหมดเลยสี่ส่วนเนี่ย ถูกไหมครับ อ้าว เมื่อเท่ากันแล้วต่อไปดูต่อไปนะ นี่อันนี้เป็นรัศมีก็เท่ากันอีกใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมสองรูปนี้ ด้านนี้เท่ากันด้านนี้เท่ากันเพราะเป็นรัศมี คราวนี้มุมที่ฐานเนี่ยมุมที่ฐานถ้าเราลากตรงนี้มาด้วย มันก็เท่ากันใช่ไหม และนี่ก็เท่ากันใช่ไหม เนี่ย เนี่ยก็เท่ากัน เนาะ แล้วเท่ากันก็ส่งผลให้คู่นี้ก็เท่ากันด้วย เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะมันตั้งอยู่บนส่วนโค้งนี่ ตั้งอยู่บนส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันนะ เขาบอกคอร์ดเท่ากันเนี่ยจะปิดส่วนโค้งเท่ากันนะใช่ไหมล่ะ เมื่อปิดส่วนโค้งเท่ากันก็ส่งผลให้มุมยอดเนี่ยเท่ากันมุมที่จุดศูนย์กลางไง ก็เลยมุมที่เหลือต้องแบ่งครึ่งกันเนี่ยก็เท่ากันมุมที่เหลือแบ่งครึ่งเท่ากันก็เลยมุมนี้เท่ากับมุมนี้ สามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เท่ากันทุกประการ เมื่อเท่ากันทุกประการด้านนี้ก็เท่ากับด้านนี้ นะครับเห็นไหมจริง นะเป็นจริงนะครับ คราวนี้ข้อสิบ ข้อสิบแกบอกว่าอย่างเงี้ย แค่ข้อสิบนี่นะแกบอกว่าคอร์ดมันห่างจากจุดศูนย์กลาง เท่ากันเนี่ยคอร์ดสองคอร์ดนี่นะ วัดแล้วห่างจากจุดศูนย์กลางเนี่ยเท่ากันระยะตั้งฉากเนี่ย เนี่ยคอร์ดเนี่ยยาวเอ่อคอร์ดเนี่ยห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันระยะนี้เท่ากัน สรุปว่าผลที่ได้คอร์ดย่อมยาวเท่ากัน ก็คือกลับกันใช่ไหมเมื่อกี้บอกคอร์ดเท่ากันจะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันไอ้นี่บอกคอร์ดที่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันคอร์ดจะเท่ากันกลับกันนั่นเอง ก็แบบเดียวกันนะพิสูจน์สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ นะ ผ่านนะ คงไม่มีอะไร เป็นบทกลับเท่านั้นเอง
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ถ้า O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ที่มีคอร์ด เอ บี ยาวกว่าคอร์ด ซี ดี แล้วในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเออ คอร์ด เอ บี ยาวกว่าคอร์ด ซี ดี นักเรียนก็เลยรู้เลยคอร์ด เอ บี ก็ต้องอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางมากกว่าจริงไหม เออจริงนะ อ่าอ่าลองวาดรูปวาดรูปซะหน่อยนะ เนี่ยวงกลมนะ เนี่ย เอ บี ตรงเนี้ย เอ บี เอ บี อันนี้ ซี ดี ซี ดี ซี ดี สั้นกว่า เห็นไหม ซี ดี สั้นกว่าปุ๊บจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางมากกว่า อ้าวเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อก โอ เอ มากกว่า โอ ซี ใช่ไหมเนี่ย โอ เอ กับ โอ ซี มันรัศมีอ่ะก็ต้องเท่ากันนะทีผิดนี่ เอากลับกันอีกผิดนี่ เพราะมันเป็นรัศมีทั้งคู่อ่ะ อ้าวส่วนของเส้นตรง เอ บี คอร์ดนั่นเองนะ อยู่ใกล้ O มากกว่า ซี ดี อ้าวถูกเลยเนาะ เจอเลย ยาวกว่าจะอยู่ใกล้กว่า ข้อสิบหก ให้ส่วนของเส้นตรง บี ซี ซี เอ และ เอ บี ยาว เอ บี และ C หน่วยตามลำดับ ข้อใดแสดงว่าไม่สามารถเขียนวงกลมให้ผ่านจุด A B และ C เออ ไม่ไม่นักเรียน ไม่สามารถเขียนวงกลมผ่านสามจุดนี้ได้อะ ข้อไหนแสดง เอ๊ะยังไงวิเนี่ย อ้าวนักเรียนนักเรียนเขียนรูปซะก่อน A B C D อ่ะสามเหลี่ยมใดๆนะ A B C เขาบอก B C นี่ยาว A น้อย ด้าน C A นี่ยาว B น้อย A B ก็ยาว C เสร็จแล้วเขาบอก ข้อใดแสดงว่าไม่สามารถเขียนวงกลมให้ผ่านจุด A จุด B จุด C เอาก็เมื่อกี้ไงเนี่ย เมื่อกี้เนี้ย ผ่านจุดสามจุดทำยังไงนะ เขียนวงกลมผ่านจุดสามจุดอะ ก็แบ่งครึ่งลากตั้งฉากจุดศูนย์กลางจะอยู่บนนี้ใช่ไหม ไอ้นี่ก็แบ่งครึ่งลากตั้งฉากตัดกันตรงไหนตรงนั้นแหละจุดศูนย์กลาง เขียนได้ สรุปแล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเขียนได้ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเขียนได้แต่ถ้าเกิด A B C มันเรียงแถวกันอย่างนี้สิเนี่ย เนี่ย A แล้วตรงนี้ B แล้วตรงนี้ C เงี้ยเข้าแถวกันอย่างเงี้ย นักเรียนเขียนวงกลมให้ผ่านจุดสามจุดได้ไหม ไม่ได้หรอกเนาะ ผ่านได้แค่สองจุดอย่างเงี้ยถ้าอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ก็สรุปว่าข้อไหนอะที่มันแสดงว่าอยู่บนเส้นตรงเดียวกันน่ะ เออขอไข่นี่ไง อ่าด้านหนึ่งจะเท่ากับสองด้านรวมกันนั่นเอง เพราะเมื่อกี้ครูบอกแล้วไงทฤษฎีสามเหลี่ยมเนี่ยด้านสองด้านรวมกันย่อมยาวกว่าด้านที่สามเสมอ ไอ้นี่ สองด้านรวมกันเท่ากับด้านที่สามก็อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนี่ตอบขอไข่เลย ข้อกอทำไมเนี่ย ข้อกอก็ปีทาโกรัสไง ใช่ไหม ปีทาโกรัสท่านบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยด้านเนี้ยด้านตรงข้ามมุมฉากเลยตรงนี้เป็นมุมฉาก สองมุมนี้ยกกำลังสองรวมกันเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมแน่นอน เป็นสามเหลี่ยมก็สร้างได้ นี่ด้านสองด้านรวมกันย่อมยาวกว่าด้านที่สามใช้ได้ ทฤษฎีสามเหลี่ยม ยกกำลังสองมันก็ต้องยาวกว่าใช้ได้ ใช้ได้ สรุปแล้วใช้ไม่ได้คือข้อขอไข่
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร